ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายก้าวนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเด็กๆบางคนนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะจะให้เด็กๆเล่นมุกนะคนละหนึ่งมุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แต่ละคนจะเล่นมุกอะไรกันนะครับ คนแรกครับ
ปลาอะไรไม่มีมารยาท
ขอหนึ่งมุก ปลาอะไรไม่มีมารยาทปลาพูดไม่เพราะ
ผิดปลาตาย
ปลาอะไรครับ
เพราะมันไม่ว่าย
ขับรถอย่าเพลิน ระวังมีแดนบนสวรรค์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวลาขับรถใช่ไหมครูถ้าเราขับรถแล้วเรามองไปข้างนอกอ่ะ เราอาจจะไปชนแล้วเราสามารถเราตายแล้วเราจะขึ้นสวรรค์ได้ครู ข้ามครูข้าม
ขอหนึ่งมุกครับ
ปลาอะไรเล็กที่สุด
ปลาอะไรเล็กที่สุด
ไม่รู้ครู
ปลา
ไม่รู้ครู
ไม่รู้
แมวอะไรสีดำ
แมวดำ
ถูกต้อง ครูรู้ไหมอะไรใหญ่เท่าช้าง
ช้าง เงาช้าง
ถูกต้องอ้าวแล้วครูผมเอาอะไรวะ
อ่ะ
วัดอะไรมีอย่างมีเรื่อง
วัดกันบ้างล่ะ
วัดกับผมเปล่าฮะ
ไม่ใช่ไง
อ้าว แก๊งอ่ะมาแก๊งอ่ะผักอะไรพูดเพราะ
เปล่า ผักอะไรพูดเพราะผักคะน้า ผักคะน้า
ปลาอะไรพูดเพราะปลาครับ
ผักครับ
ไอติมอะไรล่ะ
ไอติมอะไรนะ
ไอติมวานิลา
ไอติมอะไรล่ะ
ไอติมวานิลาค่ะ ฝากกดติดตามให้ช่องครูก้าวด้วยนะคะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับมุกขอหนึ่งมุกนั่นเองเนาะหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับคลิปใหม่เรามาทุกวัน
สาว
เสาร์เวลา9 โมงนั่นเองนะครับยังไงวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย